เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปที่แล้วที่เราทำการรีวิว buff และ nerf hunter ไปครับ ตอนนี้เราจะมาทำของตัว survivor หรือผู้รอดชีวิตกันบ้าง จริงๆเนี่ยข้อมูลปล่อยมาพร้อมๆกันแหละครับ แต่ว่าผมก็ยังติดปัญหาหลายๆอย่างครับ ยังไม่ค่อยสะดวกในการทำคลิปวันนี้พอที่จะว่างครับ ก็เลยจะมาทำคลิปความสามารถของ survivor ทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูครับว่ามีการปรับ buff และ nerf อะไรกันบ้าง ตัวละครตัวแรกครับนั่นคือ Toy Merchant หรือว่าคนขายของเล่นครับจะมีการปรับอยู่ด้วยกัน สอง อย่างครับ อย่างแรกก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เขาวางม้ากระดกตัวนี้ครับแล้วมี hunter หรือผู้ไล่ล่าทำการทำลายตัวม้ากระดกครับระยะเวลาในการทำลายเนี่ยจากเดิม สอง วินาที จะเพิ่มเป็น สองจุดแปดห้า วินาที หรือจะพูดง่ายๆก็คือ hunter หรือผู้ไล่ล่าครับจะต้องใช้เวลานานขึ้นนะครับในการทำลายไม้กระดกนั่นเองครับความสามารถที่ สอง ที่มีการปรับให้ดีขึ้นครับนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่คนขายของเล่นวางไม้กระดกครับทางด้านของผู้รอดชีวิตคนอื่นรวมถึงตัวเองครับจะสามารถมองเห็นออร่าได้ทั่วทั้ง map ครับจนกว่าทางด้านของตัวไม้กระดกเนี้จะถูกเก็บไป หรือว่าจะโดนทำลายทิ้งนั่นเองครับแล้วมาดูกันต่อครับความสามารถของตัวละครตัวที่ สอง ครับที่ถูกปรับ buff และ nerf ครับตัวนี้ถือว่าปรับได้ดีขึ้นนะ ตัว Prospector หรือว่านักสำรวจแร่ครับเขาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณปาแม่เหล็กไปและบริเวณแม่เหล็กนั้นมี survivor กับ hunter อยู่ แม่เหล็กจะไปเกาะที่ hunter ก่อน จะยังไม่เกาะที่ survivor ครับลองดูครับตัวนี้ผมปาลงไป แม่เหล็กจะถูกผูกติดอยู่กับ hunter หรือว่าสาวกแมว เดี๋ยวผมจะปาให้ดูอีกหนึ่งครั้งครับ จะปาแบบเอียงๆหน่อยละกัน ให้ทางด้านของจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ใกล้กับ survivor มากที่สุด เมื่อปาไปแล้วครับยังไงก็แล้วแต่ทางด้านของแม่เหล็กก็ยังคงติดอยู่กับ hunter ก่อน ซึ่งตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีการไล่ล่ากันมา เราต้องการไป support เพื่อนร่วมทีม เราปาแม่เหล็กไปยังไงก็โดนทางด้านของ hunter ก่อน survivor จะไม่ถูกตัวแม่เหล็กดูดเข้าไปก่อนนั่นเองครับเรามาดูกันต่อตัวละครตัวที่ สาม ครับได้แก่ Little Girl หรือว่าสาวน้อยครับสำหรับสาวน้อยเมื่อเริ่มเกมมาไอเทมประจำตัวของเธอครับชาร์จจะเริ่มที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับจะไม่ได้เริ่มที่ หนึ่ง แบบเดิม หรือพูดง่ายๆคือตัวชาร์จเนี่ยถูกเพิ่มขึ้นมาจากเดิมเล็กน้อยนั่นเองถือว่าดีขึ้นนะครับอย่างที่ สอง ครับ cooldown หรือว่าการเก็บชาร์จของเศษกระดาษเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำนั้น จะต้องใช้ระยะเวลามากขึ้นกว่าเดิมจากเดิมเนี่ยใช้เวลา สี่สิบห้า วินาที จะได้ไอเทมหรือว่าชาร์จ หนึ่ง ชาร์จครับแต่เมื่อ patch ใหม่เข้ามาแล้วครับการเก็บชาร์จนี้จะต้องใช้ระยะเวลาอยู่ที่ หกสิบ วินาที หรือพูดง่ายๆคือเราจะใช้ไอเทมได้ช้าลง หรือว่าถี่น้อยลงนั่นเองความสามารถที่ สาม ครับนั่นก็คือการวางเศษกระดาษไปแล้วจะมีการผลักตัวของเศษกระดาษหรือเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำเนี่ยระยะจะใกล้กว่าเดิมนะ จากเดิมเนี่ยจะผลักตัวของเราออกไป ห้าจุดหนึ่ง เมตรครับตอนนี้จะเหลือเพียงแค่ สี่จุดสอง เมตรเท่านั้นเองครับก็ต้องบอกเลยว่าเวลาหนีอยู่เนี่ยอาจจะหนีได้ยากขึ้น เพราะว่า hunter ก็จะถูกผลักออกไปได้ไม่ไกลสักเท่าไหร่ครับอย่างต่อมาครับนั่นคือระยะในการสิงเพื่อนร่วมทีมหรือว่าการ synchronize เพื่อนครับการสิงเพื่อนร่วมทีมครับจากเดิมระยะแบบนี้มันต้องสิงได้แล้ว แต่ตอนนี้คือต้องเข้ามาใกล้มากๆถึงระยะแบบนี้เลย ถึงจะสามารถ synchronize หรือว่าสิงร่างเพื่อนร่วมทีมได้ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเวลาเจอเพื่อนไกลๆเนี่ยเราไม่สามารถจะสิงแบบไกลๆได้แล้วนั่นเองครับ ความสามารถยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับความสามารถต่อไปครับเขาบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่เรา synchronize กับเพื่อนร่วมทีม และเราออกจากเพื่อนร่วมทีมมาระยะเวลา cooldown ครับจากเดิมในการสิงเพื่อนร่วมทีมเนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วิต่อจากนี้ครับจะเพิ่มระยะเวลาเป็น สามสิบ วินาทีครับเราถึงจะสามารถ synchronize หรือว่าสิงเพื่อนร่วมทีมได้ต้องบอกไว้เลยว่าเป็นการ nerf ที่ค่อนข้างจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันสำหรับทางด้านของสาวน้อยเรามาดูกันต่อครับความสามารถของสาวน้อยที่ถูกปรับลดความสามารถลงไปอีกก็คือเมื่อใดก็ตามที่เขานั่งอยู่ที่เก้าอี้จรวดหรือว่า rocket chair ครับหากมีเพื่อนร่วมทีมมาช่วยเขาแล้วครับภายในระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีครับทางด้านของสาวน้อยหรือ Little Girl จะไม่สามารถ synchronize หรือว่าสิงความทรงจำกับเพื่อนร่วมทีมได้เพื่อสังเกตตรงนี้ครับจะมีทางด้านของตัว debuff ตรงมุมซ้ายบนเกิดขึ้นมาครับเป็นระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีและเราไม่สามารถที่จะสิงเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับใครที่อยากจะทำ combo ครับมาช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีมโดยที่ไม่มี Type Trainer ครับแล้วก็ต้องการจะให้เพื่อนร่วมทีมหรือว่าสาวน้อยเนี่ยสิงตัวเองเนี่ยบอกเลยว่าจะทำไม่ได้แล้วจะต้องรอระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีเมื่อครบระยะเวลา ยี่สิบ วินาทีแล้วครับถึงจะสามารถ synchronize หรือว่าสิงเพื่อนร่วมทีมได้นั่นเองครับหลังจากนี้ยังมีอีกหนึ่งความสามารถครับเขาบอกว่าการใช้ทางด้านของเศษเสี้ยวแห่งความทรงจำหรือว่ากระดาษ item ของเขาเนี่ยเมื่อวางลงไปที่พื้นแล้วครับทางด้านของระยะเวลานี้ถูกลดลงนะก็จะวางได้ smooth มากขึ้นแล้วก็ดูสมเหตุสมผลมากขึ้นครับอาจจะวางได้เร็วขึ้นครับผลักได้เร็วขึ้นอะไรประมาณนี้นั่นเองครับก็อันนี้ก็จะเป็นความสามารถของ Little Girl หรือว่าสาวน้อยนั่นเองครับเดี๋ยวใครงงสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยละกันเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกปรับความสามารถนั่นคือ Mechanic หรือว่าช่างเครื่องกลครับ Mechanic การที่เขา control Operator หรือว่าไอ้จอยเนี่ยเขาจะได้รับความเร็วจากเดิมนะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ decode เครื่องหรือว่าถอดรหัสแต่ต่อจากนี้ครับเมื่อ patch เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับความเร็วจะถูกลดลงครับหรือว่าถูก nerf นั่นเองจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับก็ต้องบอกไว้เลยว่าทางด้านของโอเปอเรเตอร์หรือว่าจอยจะ decode เครื่องหรือปั่นเครื่องได้ช้าลงนั่นเองจากนั้นไม่พอครับทางด้านของตัว Mechanic เมื่อเข้าไปอยู่ในเกมเนี่ยจากเดิมนะจะให้ buff ความเร็วในการ decode เครื่องกับเพื่อนร่วมทีมทุกๆคนครับ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อจากนี้จะไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกว่าทางด้านของ Mechanic หรือว่าช่างเครื่องกลเนี่ยถูก nerf ไปพอสมควรอยู่เหมือนกันฮะ เดี๋ยวก็ต่อตัวละครตัวต่อไปนั่นคือ Postman หรือว่าบุรุษไปรษณีย์ครับมีการปรับอยู่ด้วยกันสองอย่างอย่างแรกก็คือว่าเมื่อใดก็ตามที่เราปล่อยเจ้าหมาน้อยวิกไปกัด hunter และถ้าเกิดกัดไม่โดนครับจะเพิ่มระยะเวลา cooldown ครับจาก สิบ วินาทีเป็น สิบแปด วินาทีครับดังนั้นทางด้านของ Postman หรือว่าบุรุษไปรษณีย์เนี่ยจะไม่สามารถปล่อยหมาไปกัด hunter ได้แบบรัวๆได้อีกแล้วนั่นเองครับอีกหนึ่งความสามารถที่ถูกปรับลดลงไปครับก็คือจะมีการลดระยะการส่งเจ้าหมาน้อยไปกัด hunter ผู้ไล่ล่าจากเดิม หนึ่งจุดหกเก้า เมตร ตอนนี้จะลดลงเหลือเพียงแค่ หนึ่งจุดสองเจ็ด เมตรครับดังนั้นเวลาเราจะปล่อยหมาไปกัด hunter เนี่ยก็ต้องกะระยะให้มันดีๆถ้าเกิดกะไม่ดีเนี่ยอาจจะกัดไม่ถึงก็เป็นไปได้ครับ ไปกันต่อครับตัวละครตัวต่อไปนั่นคือนักคริกเก็ตหรือว่า Batter ครับสำหรับ Batter ครับระยะในการตีของตัว Batter จะลดลงนะทั้งตีแบบมีชาร์จและไม่มีชาร์จเดี๋ยวผมจะลองตีแบบไม่มีชาร์จที่คนดูก่อนครับจากระยะเดิม ห้าจุดศูนย์แปด เมตรครับลดลงเหลือเพียงแค่ สี่จุดหนึ่งสี่ เมตรครับเมื่อเราตีแบบไม่มีการชาร์จนะครับผมทางด้านของ hunter ก็จะกระเด็นไปได้สั้นลงกว่าเดิมนั่นเองครับส่วนการชาร์จตีครับก็ถูกลดระยะเหมือนกันฮะจากเดิม สิบจุดหนึ่งห้า เมตรครับลดลงเหลือเพียงแค่ แปดจุดหนึ่งแปด เมตรเท่านั้นเองก็ต้องบอกไว้เลยว่าระยะการตีการหวดเนี่ยจะทำให้ทางด้านของ hunter เนี่ยไล่ล่าเราได้ง่ายขึ้นเพราะว่าระยะมันไม่ได้ไกลเหมือนเดิมแล้วระยะของความมึนงงเมื่อเรากดสถานะระเบิดหรือว่าสถานะ Rampage เนี่ยก็ถูกลดลงด้วยจากเดิมจะ stun อยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า วินาทีตอนนี้จะลดลงเพียงแค่ สาม วินาทีเท่านั้นหรือพูดง่ายๆคือจะติด stun หรือมึนงงน้อยลงกว่าเดิมนั่นเองครับ และนี่ก็คือความสามารถของตัวนักคริกเก็ตครับผมโอ้โหบอกเลยว่าถูกปรับลดความสามารถไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยฮะ เราไปดูกันต่อครับอีกหนึ่งตัวละครนั่นคือแม่มดสาวโลเอนชาเตรดครับความสามารถที่ถูกปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมกันมาครับก็คือระยะในการดูดชาร์จของคำสาปเนี่ยดูดได้ไกลขึ้นนะและความเร็วในการสะสมชาร์จเนี่ยก็สะสมได้เร็วขึ้นด้วยยิ่งอยู่ใกล้ hunter มากแค่ไหนก็จะยิ่งสะสมได้เร็วมากแค่นั้นครับแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขอยู่นิดนึงหากเราไม่เคยเก็บชาร์จของตัวคำสาปถึงห้านะความเร็วจะเร็วมากๆเลยจากสามสิบสามวิเนี่ยเหลือเพียงแค่ประมาณยี่สิบเอ็ดวิเท่านั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเก็บชาร์จถึงห้าขั้นไปแล้วครับและเราใช้ชาร์จไปการเก็บชาร์จของเราจะใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าจากตรงนี้เราอยู่ไกลๆครับจะใช้เวลาเก็บชาร์จอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดวินาทีจากเดิมที่ใช้สามสิบสามวินาทีแต่เมื่อใดก็ตามที่เราเคยเก็บชาร์จสะสมครบห้าชาร์จไปแล้วครับการเก็บชาร์จต่อจากนั้นจะใช้ระยะเวลาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าครับโดยผมจะเปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูครับโดยจอซ้ายเนี่ยจะเป็นจอที่เรายังไม่เคยเก็บชาร์จครบห้าขั้นครับแต่จอขวาเนี่ยเราเคยเก็บชาร์จครบห้าขั้นไปแล้วลองดูระยะครับมีความใกล้เคียงกันมากๆก็คือห่างไกลกันมากๆแต่การเก็บชาร์จจะแตกต่างกันไปสรุปให้ฟังช้าๆชัดๆครับหากเล่นแม่มดสาวและยังไม่เคยเก็บชาร์จถึงห้าขั้นจะเป็นหลอดสีเหลืองด้านซ้ายนะครับผมก็คือจะเก็บชาร์จได้เร็วแต่ถ้าเกิดเคยเก็บชาร์จถึงห้าขั้นไปแล้วการเก็บชาร์จในครั้งต่อไปจะใช้ระยะเวลานานขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งอย่างหลอดสีเหลืองด้านขวามือนั่นเองครับใครที่เป็น main ทางด้านของแม่มดสาวก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกันหน่อยนะอย่าเก็บชาร์จได้ถึงห้าขั้นไม่งั้นคุณจะเก็บชาร์จนานมากๆนั่นเองครับเรามาดูกันต่อครับความสามารถของผู้ป่วยรายใหม่มีการปรับอยู่เหมือนกันครับในการใช้ตะขอหรือว่าฉมวกเนี่ยเมื่อยิงไปโดนทางด้านของกำแพงจะมีการถีบตัวออกไปโดยในแผ่นนี้ครับเขาบอกว่าการถีบตัวหรือการดีดตัวออกไปจากจุดแรกเนี่ยจะดีดตัวได้เร็วขึ้นครับแต่ระยะที่เราดีดตัวออกไปครับความใกล้ความไกลอยู่ที่ความสูงในการใช้ตะขอหรือฉมวกในการยิงถ้าเกิดเรายิ่งยิงตะขอไปบริเวณที่สูงมากๆเนี่ยการดีดตัวไปบริเวณจุดที่สองเนี่ยจะทำให้ระยะในการดีดตัวเนี่ยสั้นลงกว่าเดิมนะยิ่งสูงการดีดตัวจะยิ่งสั้นกว่าเดิมนั่นเองครับก็เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะก็ต้องลองไปปรับใช้กันดูครับสำหรับทางด้านของผู้ป่วยรายใหม่ครับ เราไปดูกันต่อครับตัวละครตัวต่อไปนั่นคือช่างแต่งศพหรือว่า Embalmer ครับบอกเลยว่ามีการปรับ buff มาค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆครับโดยความสามารถแรกก็คือการลดระยะเวลาในการเรียกโลงศพนั่นเองสำหรับทางด้านของโลงศพเนี่ยปกติเนี่ยในการวางโลงจะใช้เวลาอยู่ที่ ห้า วินาที ต่อจากนี้จะใช้เวลาเพียงแค่ สองจุดห้า วินาทีเท่านั้น หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถวางโลงศพได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ นอกจากการวางโลงศพที่เร็วขึ้นแล้วครับการที่ไปเกิดโลงศพก็เร็วเหมือนกันจากเดิมต้องใช้เวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีกว่าจะเคลื่อนที่ได้ แต่ตอนนี้ครับเราจะใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาที เราจะสามารถเคลื่อนที่ได้เลยครับจากเดิมใครที่เคยเล่น Embalmer จะเห็นว่าค่อยๆออกจากโลงแบบเนิบๆช้าๆใช่ไหมครับต่อจากนี้คุณจะสามารถพุ่งตัวแล้วออกจากโลงศพได้อย่างรวดเร็วเพียงใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้นอีกหนึ่งความสามารถที่ถูกปรับเพิ่มเข้ามาซึ่งผมชอบมากๆนะก็คือการจดจำใบหน้าเพื่อนร่วมทีมครับเพียงเราอยู่ในระยะ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้า เมตรเนี่ยเราสามารถจดจำรูปร่างลักษณะของเพื่อนร่วมทีมได้เลย จากเดิมครับจะต้องเข้าไปใกล้ถึง สิบสองจุดเจ็ด เมตรครับถือว่าเป็นการ buff ที่ดีอีกแล้วครับสำหรับ Embalmer ครับแต่ว่ายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้อีกหนึ่ง buff ที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนั่นก็คือเมื่อใดก็ตามที่เราหรือเพื่อนร่วมทีมไปเกิดที่บริเวณโลงศพครับมันจะมีทางด้านของ bubble หรือว่า barrier เนี่ยป้องกันการโจมตีของเราเป็นระยะเวลา เจ็ด วินาที ซึ่งถ้าเกิด barrier ตัวนั้นหมดเนี่ยเราจะโดนโจมตีแบบปกติ แต่ถ้าเกิดมี barrier อยู่ทางด้านของ hunter หรือผู้ล่าตีเราเท่าไหร่เขาก็จะตีไม่โดนตีวุดตีว่าวแบบนี้นั่นเองครับ นี่ฮะและเมื่อใดก็ตามที่ barrier หรือว่าระยะเวลาในการป้องกันหมดครับเราจะถูกโจมตีตามปกติครับก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้ทางด้านของ hunter เนี่ยมายืนแคมป์หน้าโรงแล้วก็ตีเราได้นั่นเองจะมีระยะให้ Embalmer หรือคนที่เกิดที่โรงเนี่ยสามารถหลบหนีได้นั่นเองครับ เรามาดูกันต่อครับตัวละครตัวสุดท้ายนั่นคือ Psychologist ครับหรือว่านักจิตวิทยา เมื่อเริ่มเกมมาครับนักจิตวิทยาจะมีตัวบำบัดนะหรือว่าเป็นแถบสีเขียวๆอยู่ที่ชื่อของเธอ ตัวนี้ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นบำบัดแล้วกันนะ เมื่อใดก็ตามที่มีการโจมตีหรือเรามีการเชื่อมต่อกับเพื่อนร่วมทีมและมีการรักษาเพื่อนร่วมทีมจากระยะไกลครับทางด้านของตัวชาร์จสีเขียวเนี่ยจะค่อยๆลดลง ซึ่งจะใช้ระยะเวลาอยู่ที่ สี่สิบ วินาทีนะแต่ต่อจากนี้ครับจะใช้เวลาเพียงแค่ สามสิบสอง วินาที หรือพูดง่ายๆให้ตรงใจความก็คือ เราจะใช้ทางด้านของตัวบำบัดหรือว่ารักษาได้เร็วขึ้นกว่าเดิม แปด วินาทีนั่นเองซึ่งระยะเวลา แปด วินาทีเนี่ยผมมองว่าเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียนะ ข้อดีก็คือทางด้านของ survivor เนี่ยจะรักษาได้เร็วขึ้น ข้อเสียก็คือใครที่ชอบเล่น step เหลือติ่งครับ เหลือติ่งบำบัดไว้นิดนึงฮะ แล้วให้ hunter ตีให้ล้มเนี่ยก็อาจจะเล่นได้ยากขึ้นกว่าเดิมนั่นเอง อันนี้ก็ต้องคำนวณแล้วก็ระมัดระวังกันให้มากขึ้นด้วยความสามารถสุดท้ายครับนั่นคือทางด้านของการเป่านกหวีดนั่นเอง เมื่อทางด้านของนักจิตวิทยาหรือว่าเอดาเป่านกหวีดครับจะเพิ่มระยะเวลามากขึ้นนะ จากเดิมใช้ ห้า วิถ้าเกิดมีคนเดียวเนี่ยจะใช้เป็น เจ็ด วิ และที่สำคัญถ้าเกิดมีนักจิตวิทยา สี่ คนครับจากเดิมใช้อยู่ที่ สามสิบ วิก็จะใช้เพิ่มเป็น สามสิบสอง วินาที บอกเลยว่าจะค่อนข้างนานมากๆ ยิ่งมีเอดาหรือนักจิตวิทยาอยู่ในเกมมากแค่ไหนครับ ก็จะยิ่งใช้ระยะเวลามากขึ้นเท่านั้น แถม patch ใหม่เข้ามาเนี่ยเพิ่มจากเดิมอีกจาก สามสิบ วิเป็น สามสิบสอง วินั่นเอง และนี่คือความสามารถของ Survivor ทั้งหมดครับที่มีการปรับ buff มาแล้วนะ ในเซิร์ฟปัจจุบันเซิร์ฟไทยเซิร์ฟ global นะครับแล้วก็เซิร์ฟจีนก็มีการปรับแล้วนั่นเอง เพื่อนๆงงสงสัยความสามารถตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยแน่นอนสำหรับคลิปนี้ผมน่าจะจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคน วันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ